เนียบมากเลยค่ะ เนียบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างหลังเห็นไหมคะ การปูเตียง ปูยังไงให้เนียบ ปูยังไงไม่ให้ผ้าหลุดรุ่ย ตื่นจากที่นอน ผ้าหลุดรุ่ยไม่น่านอน มาดูเทคนิคและวิธีการปูเตียง การวางปลอกหมอน การวางผ้าห่มยังไงให้เนียบทุกจุดค่ะ มีเทคนิคดีๆ มาบอกกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วมาว่ากันด้วย ใครที่ปูเตียงนอนตัวเอง ไม่เคยเนียบสักที ปูทีไรผ้าหลุดรุ่ย นอนไม่ได้ ตื่นเช้ามาก็ผ้าหลุดต้องได้ปูทุกวัน เก็บมุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ทำอาชีพ แม่บ้านคนทำงานด้วยกัน หรือแม่บ้านที่ปูเตียงนอนเราทุกวัน หรือใครที่ทำโฮมสเตย์รีสอร์ทหรือว่า ห้องพัก ลูกค้ารายวันที่ไม่ใช่โรงแรมใหญ่ๆนะคะ เรามีวิธีปรับเปลี่ยนและวิธีการปูเตียงยังไงให้เนียบเพื่อที่จะรองรับลูกค้ารายวันได้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะยายนกขอแนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้างที่สำคัญ พระเอกนางเอกของค่ะเนี่ยค่ะ ตัวช่วยที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม้พาย ไซส์ยาวอย่าเรียกไซส์ยาวนะเพราะมันจะมีไซส์สั้นแบบนี้และมีแบบหัวตัดและแบบหัวกลมอย่างนี้นะคะยายนกใช้ตัวยาวนะคะ บางคนก็ไม่ใช้เพราะว่าถนัดใช้มือก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะคะ แต่ว่ายายนกว่ามัน ผ่อนแรงและก็ ทำให้เนียบ ได้ดียิ่งขึ้นมากกว่าที่เราไม่ได้ใช้เขาเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งสำคัญค่ะนี่ค่ะ ไม้พายนะคะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปกันเลยจ้า มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะ วันนี้เราปูเตียงคู่เหมือนเดิมนะคะ การปูเตียงของยายนกคือเลือกปูเตียงคู่ เพราะว่าใน step ของการปูเตียงคู่มันจะเป็นทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ มันจะเป็นทั้งเตียงสามฟุตสามฟุตครึ่งห้าฟุตหกฟุตอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นยายนกเลยเลือกที่จะปู เตียงคู่ เพื่อที่จะให้ครบจบในที่เดียวเลยนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะยายเตรียมผ้าห่ม ยายนกใช้ผ้าห่มแบบไม่ใส่ปลอกนะคะ เนี่ยค่ะผ้าห่มแบบไม่ใส่ปลอกคือออกโทนเทาอ่อนๆนะคะ แล้วก็วันนี้เราเน้นปูทูโทนคือโทนเทานะคะ ใช้ผ้าปูสีเทา นะคะ ใช้ผ้าปูผืนใหญ่เลยนะคะ สีเทาสองผืนแล้วก็ปลอกหมอนสีเทาเหมือนกันนะคะ หมอนเปลือยที่ยังไม่ได้ใส่ปลอกนะคะ หมอนสองใบเพราะมันเป็นเตียงคู่เนาะแล้วก็ ผ้าเช็ดตัวค่ะ ก็จะพับเป็นตูมดอกไม้สไตล์ของตัวเองไว้อย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วคือเราจะวางแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ให้พี่น้องสังเกตว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ้าแต่ละชิ้นของยายนกที่วางอยู่เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะว่านกไม่เคยได้รีดผ้าเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ผ้าไม่ยับเห็นไหมคะ บางทีอาจจะดูมีรายละเอียดหรือว่าอาจจะดูคลิปยาวเกินไปในการทำคลิปการเก็บผ้าตากผ้านี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะให้ดูว่าความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาเรานำผ้ามาที่จะปูให้ลูกค้าเห็นไหมคะ ผ้ายายนกไม่เคยได้รีดเลยนะคะ เป็นสิบสิบปีเนี่ยที่ทำห้องรายวันมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ใส่ใจนิดนึงเกี่ยวกับการเก็บผ้าตากผ้าแล้วเราจะภูมิใจในขั้นตอนที่เรามาปูนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ผ้ามันเรียบมาก มันไม่ถึงกับยับมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดที่จะต้องได้รีดเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ อย่างวันนี้เราก็ปูเตียงคู่สามฟุตครึ่งเหมือนเดิม ปูเตียงคู่สามฟุตครึ่ง แต่จะใช้ผ้าปูหกฟุตใหญ่ ซึ่งผ้าปูของยายนกจะสั่งตัดพิเศษเพราะว่าขอบของ ยายนกมันหนาสิบนิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องสั่งตัดเป็นพิเศษเลยค่ะ มาดูเทคนิคและวิธีการปูเตียงแบบง่ายๆสไตล์ยายนก นะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกวางผ้าปู ไว้ก่อนนะคะ พี่น้องสังเกตบ่ว่าผ้าปูยายนกเห็นบ่คะ ไม่ยับเลย เห็นไหมคะ ผ้าไม่ยับเนี่ยค่ะ ภูมิใจมากตรงนี้แหละค่ะ คือเราเซฟตรงขั้นตอนการรีดได้เยอะมากเลยค่ะ จะปูเตียง สามฟุตครึ่ง แต่จะใช้ผ้าปูใหญ่หกฟุต ซึ่งส่วนมากที่นี่จะเป็นผ้าปูใหญ่หมดเลยนะคะ สำรองคือสแปร์ไว้เลยคือ มันต้องใช้ปูทั้งเตียงเดี่ยว แล้วก็ เตียงเดี่ยวใหญ่ เวลาได้ต่อเตียงให้เป็นเตียงหกฟุตใหญ่นะคะ ก็เลยต้อง ใช้ผ้าปูแบบหกฟุตใหญ่มาเลยค่ะทีนี้เรามาดูขั้นตอนการปูผ้าแล้วก็ เตรียมผ้าบนเตียงไว้ก่อนเพื่อความเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เราเคลียร์ผ้าไว้ทั้งสองเตียงอย่างนี้เลยนะคะ ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่ายายนกเคลียร์ความสะดวกไว้ให้ตัวเองเลยนะคะ มันไม่ต้องมาคอยปูกันอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ปู เคลียร์ผ้าเคลียร์หน้าผ้าบนเตียงไว้ทั้งสองเตียงเห็นไหมคะ สังเกตไหมคะว่าผ้าที่เหลือที่เหลือยาวๆอย่างนี้ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเก็บมุมแล้ว ทำให้มุมเนี้ยบได้ดีมากขึ้น มันจะดีกว่าผ้าที่มันเหลือน้อยๆเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ชอบแบบนี้แล้วก็มันเหมาะกับไม้พายยาวๆของเรามากเลยค่ะ มาดูการเก็บมุมขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เมื่อเราจัดเตรียมผ้าเคลียร์ผ้าไว้บนเตียงแล้วนะคะจะเคลียร์ผ้าดูหน้าผ้าไว้บนเตียงสองเตียงไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูการเข้ามุมกันนะคะว่าเราจะเริ่มต้นเข้ามุมแบบไหนเลยง่ายๆสไตล์ยายนกมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกของยายนกคือ อันนี้คือสไตล์ยายนกนะคะบอกซะก่อนคือผ้าที่อยู่บนเตียงที่จะมีแค่รอยพับเท่านั้นนะคะ จะไม่มีรอยยับยุยี่เลยเห็นไหมคะ เราจะเก็บมุมด้านบนเพื่อที่ว่า ให้ยึดมุมด้านบนก่อนโดยใช้ไม้พายสอดเข้าไปตรงหูห่วงของผ้ามุมแรกเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ต่อไปยายนกจะ ลงรายละเอียดของแต่ละจุดให้ดูเลยนะคะ เพราะว่ามันเนียบมากแล้วเราปูเราก็ยังภูมิใจเลยว่ามันเนียบมันเนียบจริงๆค่ะ ยิ่งปูยิ่งเนียบ <laughs> พี่ลองสังเกตด้วยค่ะ ในขณะที่ยายนกล้วงเห็นไหมคะมันเริ่มต้นตั้งแต่มุมแรกเลย ในขณะที่เราใช้ไม้พายล้วงเพื่อที่จะเก็บมุมเห็นไหมคะ ผ้าที่อยู่ข้างบนเตียงมันก็จะเริ่มตึงๆแล้วมันจะไล่ไล่ระดับความเรียบของผ้ามาเรื่อยๆเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะ เนี่ยนะคะ สอดเข้าเลยค่ะ ปกติยายนกจะถอยหลังนะแต่ว่ายายนกต้องการให้ให้กล้องได้เห็นด้วยเห็นไหมคะพี่น้องคะนี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะความตึงของผ้ามันเริ่ม เริ่มแล้วมันจะเห็นแค่รอย พับของผ้าที่เราพับมาเท่านั้นเองนะคะ ค่ะมันจะค่อยๆตึงเห็นไหมคะ ให้สังเกตด้วยว่าตัวผ้าที่อยู่ข้างบนมันจะดิ้นดิ้นเพื่ออะไรดิ้นเพื่อที่จะเก็บ มุมของเตียงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวยายนกจะเข้าโค้งตรงมุมแรกให้ดูแล้ว รู้สึกว่าวันนี้มันเริ่มจะเนี้ยบแล้วก็มันสวยมากสวยเห็นไหมคะ พี่น้องคะมันจะเก็บมุมได้ดีมากค่ะ มาดูเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้ามุมแรกๆก่อนเห็นไหมคะยิ่งล้วงยิ่งตึงยิ่งล้วงยิ่งตึงเนี่ยค่ะ ค่ะ คือตรง ตรงไม้พายของเราจะสอดเข้าตรงใต้หูห่วงพอดีเห็นไหมคะ หูห่วงหูเย็บของ ผ้าปูที่นอนเห็นไหมคะ พี่น้องสังเกตไหมคะว่าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะแล้วตัวผ้าตัวนี้มันจะเริ่มดิ้นเพื่อที่จะกอดฟูก เนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันแน่นมากแน่นจริงๆนะคะ นอนยังไงก็ไม่มีหลุดลุ่ยเลยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ แล้วยายนกก็จะทิ้งชายไว้อย่างนี้เพื่อที่ยายนกจะเก็บมุมเป็นสามเหลี่ยมค่ะจริงๆใครจะทิ้งมุมเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้แล้วแต่วิธีแล้วแต่เทคนิคการปูของแต่ละท่านนะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะว่ามันเนียบมากเลย น้องคะยิ่งยิ่งปูช่วงนี้ยิ่งปูเตียงยิ่งมีความสุขค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เตียงเนียบมากค่ะแล้วยายนกลงรายละเอียดทุกจุดให้ดูจริงๆเลยเต็มใจและก็ตั้งใจที่จะแชร์ประสบการณ์จริงๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเริ่มจะเห็นมุมสามเหลี่ยมแล้วเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาดูมุมต่อไปกันจ้า มาดูหลังจากที่เราเข้าโค้งตรงมุมแรกมาแล้วเห็นไหมคะพี่น้องคะสังเกตไหมคะว่า มันเนียบมากเลยเนี่ยค่ะยิ่งเราล้วงเข้าไปตัว ผ้าก็จะยิ่งกอดมุมของฟูกได้ดีมากเลยนะคะค่ะเห็นไหมคะทีนี้เมื่อเราปล่อยชายผ้าที่เหลือเห็นไหมคะ พี่น้องคะแล้วมันเข้ามุมแล้ววันนี้มุมก็สวยผ้าก็สวยเนียบเห็นไหมคะมันจะได้มุมสามเหลี่ยมพอดีเลย คือที่ชอบสามเหลี่ยมเพราะว่ายายนกมองว่ามันในสไตล์ตัวเองคือมองว่ามันมี texture ของเตียงนะคะซึ่งใครจะปูเป็นสี่เหลี่ยมเข้ามุมเลยก็ได้นะคะเราก็จะขึ้นอยู่กับการเหลือผ้าตรงข้างบนว่าเราจะต้องการเฉียงหรือต้องการให้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นมุมตรงแค่นั้นเองค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เมื่อได้สามเหลี่ยมแล้วสวยๆแล้วเห็นไหมคะเนี่ยค่ะใช้ไม้พายตรงที่ มุมสามเหลี่ยมถึงพอดีเนี่ยค่ะล้วงเข้าไปเก็บมุมจับมุมจับมุมตรงนี้ไว้ก่อนนะคะเห็นไหมคะก่อนที่จะล้วงเห็นไหมคะแล้วเราดูข้างบนค่ะผ้ายิ่งตึง ยิ่งล้วงยิ่งตึงค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ยิ่งล้วงยิ่งตึงเมื่อเรา ใช้ไม้ล้วงตรงจับมุมไว้ได้แล้วนะคะ มือหนึ่งสังเกตไหมคะมือยายนกจะมาจับผ้าส่วน มุมด้าน ข้างตัวเองไว้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ผ้ามันลุ่ยเข้าไป มันจะง่ายต่อการล้วงเห็นไหมคะมันง่ายต่อการจัดเก็บมุมด้วยเห็นไหมคะแล้วทุกอย่างตรงนี้มันก็จะตึงเลยโดยที่ผ้ามันจะไม่มารุ่ยมาย่นอยู่ตรงขอบนั้นนั่นเองชี้แพงมากค่ะชี้แพงมากค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเมื่อมือเราจะค่อยๆจับผ้าไปด้วยเห็นไหมคะพี่น้องคะเราจัดผ้าไปด้วยแล้วก็ค่อยๆล้วงยายนกดูจากมุมกล้องแล้วยิ่งเห็นว่าผ้าตรงนี้ส่วนมันตึงนะคะมันตึงมากจริงๆนะคะนี่ค่ะเรามาดูการเข้าโค้งมุมที่สองกันเลยค่ะ เมื่อมาถึงโค้งที่สองของเตียงแรกแล้วนะคะพี่น้องคะก็เหมือนเดิมคือการจัดมุมเหมือนเดิมคือที่ทำให้ดูรายละเอียดเพราะว่าบางคนจะมีขั้นตอนตรงนี้ที่มันล้วง ไม่เนียบแค่นั้นเองนะคะเนี่ยค่ะสังเกตไหมคะว่าตรงผ้านี่มันจะมีตรงแต่ละมุมของผ้ามันก็จะมีตรงหัวมุมที่เย็บขอบ ของผ้าปูไว้อยู่แล้วซึ่งมันก็ง่ายสำหรับปลายของไม้พายเนี่ยเราเข้ามุมพอดีแล้วเราก็ใช้มุมตรงหูห่วงนั้นแหละค่ะล้วงลึกๆเข้าไปเลยนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะให้สังเกตตรงมุมมุมนี้ให้ดีในขณะที่ล้วงนะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะโอ้โหเนียบมาก พี่น้องคะยายนกภูมิใจหลายยิ่งทำคลิปยิ่งแชร์ประสบการณ์เตียงก็ยิ่งเนียบขึ้นทุกวันนะคะแล้วที่สำคัญลูกค้าบอกว่าปูเตียงได้เนียบมากภูมิใจแค่นี้ภูมิใจแล้วค่ะยิ่งมีกำลังใจในการทำคลิปเห็นไหมคะพี่น้องคะ มันเนียบจริงๆเลยนี่ค่ะ ดูโค้งที่สองก็ยังเนียบอยู่เห็นไหมคะค่ะยิ่งล้วงยิ่งลึกค่ะดูมุมค่ะพี่น้องคะเบิ่งมุมของเตียงเห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันกอดฟูกดีมากเลยนะคะเออยายนกใช้ผ้าสีนี้ดีกว่าต่อไปเพราะว่า ทุกๆท่านจะได้มองเห็นชัดๆเลยนะคะเห็นไหมคะก็ยังทิ้งผ้าเห็นไหมคะพอผ้ายายนกวางลงก็ยังเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะนี่แหละค่ะมาดูมุมที่ สามของเตียงแรกจ้าเห็นไหมคะ การทิ้งผ้าการทิ้งผ้าของยายนกก็ยังเป็น ก็ยังทิ้งลงพอพอมันเข้ามือเราแล้วการทิ้งผ้าลงมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมไม่ว่าเราจะทิ้งตรงช่วงแรกหรือช่วง สุดท้ายหรือช่วงที่ไกลๆเห็นไหมคะมันก็จะยังเป็นสามเหลี่ยมใครมองทันไหมคะคือถ้ามองไม่ทันเดี๋ยวยายนกจะล้วงให้ดูใหม่เห็นไหมคะตรงมุมนี้นะคะให้สังเกตด้วยค่ะ หูห่วงของ ขอบเย็บของผ้าปูนี่แหละค่ะสำคัญมากเลยเนียบไม่เนียบเนี่ยคือถ้าเราใช้เทคนิคของ ไม้พายไม่ได้นะคะพี่น้องคะมันก็จะไม่เนียบเห็นไหมคะเนี่ยค่ะนี่ยายนกล้วงให้ดูอีกเห็นไหมคะ นี่ค่ะมันเนียบมากค่ะ ค่ะ มาดู มุมกอดมุมที่สามกันเลยเห็นไหมคะผ้ายังเนียบตึงอยู่เลยเห็นไหมคะพอวางผ้าลงปุ๊บมันก็ยังเป็นสามเหลี่ยมอยู่ดีแต่ถ้าเราต้องการที่จะเฉียงกว่านี้นะคะเราก็ยึดผ้าให้ เข้าไปอีกก็ได้เพื่อที่จะให้สามเหลี่ยมเฉียงกว่านี้เห็นไหมคะให้เป็นสามเหลี่ยมคางหมูอย่างนี้นะคะมันจะสวย นะคะ นะคะจริงๆแล้ว ถ้าปูจริงๆมันไม่ได้ช้าอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะต้องการทำรายละเอียดให้พี่น้องได้เห็นเฉยๆเห็นไหมคะมันเข้ามุมสวยมากเลยค่ะค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาไล่มุมสุดท้ายเห็นไหมคะสามแล้วก็ไปถึงสี่หัวมุม ของเตียงข้างบนเลยค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะปกติเห็นไหมคะที่ยายนกจะ ของค่ะเนี่ยค่ะผ้าตึงมากเลย ยิ่งล้วงยิ่งตึงค่ะ นี่ค่ะ พอเข้ามามุมสุดท้ายเราก็จะเก็บมุมหัวโค้งยิ่งล้วงลึกๆผ้าก็จะยิ่งตึงเก็บรายละเอียดไล่ผ้ามาเลยทีนี้ค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะตรงหัวเพราะว่าหัวแรก หัวเตียงแรกเรายึดไว้แล้วเพราะฉะนั้นเหลือหัวเตียงมุมสุดท้ายมุมที่สี่ของเตียงแรกเห็นไหมคะมันจะเนียบ แล้วเนี่ยค่ะ พี่น้องคะแล้วว้าววันนี้เตียงเนียบมากเลยค่ะสวยงามมากค่ะ มาดูเตียงแรกกันเลยนะคะ